เอาวันก่อนโพสต์ว่าไม่ออกจบนะครับคืออะไร
ก็ พอดีช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับมันมีข่าว
รองประธานเนี่ย
มันมีข่าวลือเยอะว่าผมออกแล้วบางทีก็ไปดูใน
อืม
TikTok อะครับมีคนเขียนเลยหมออ๋องยุติบทบาทแล้ว
อืม
อืม
นะครับหรือว่ามากดดันว่าไปเป็นฝ่ายค้านแล้วนะ เขาเขาเขาถีบก้าวไกลแล้วนะต้องออกลาออกทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ผมก็เลย
อืม ผมไม่ลาออกง่ายๆหรอกครับจบนะ
ครับคนถามเยอะทีเนี้ย
คือ คืออันนี้กฎหมายเลย รัฐธรรมนูญ
ครับ
เขียนเอาไว้เลยว่า
ค่ะ
ผู้นำฝ่ายค้านในสภา จะเป็นผู้ที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีสมาชิกได้รับเลือกตั้งมามากที่สุด ที่สมาชิก ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ไม่ได้เป็นประธานและรองประธาน
ค่ะ
ครับ
จึงจะโปรดเกล้าแต่งตั้งหัวหน้าพรรคนั้นเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาได้
ครับ
อันนี้กฎหมาย
กฎหมายครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพูดกันว่าคุณปดิพัทธ์ คุณเป็นรองประธานเพราะฉะนั้น ไม่ได้หมายถึงขนาดว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านไม่ได้หรอกยังไงก็เป็นหรือไม่ก็ไม่รู้นะแต่ ผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้ถ้าคุณปดิพัทธ์เป็นรองประธานผมเข้าใจถูกใช่ไหม
ถูกต้องครับมาจากพรรคเดียวกันไม่ได้
แล้ว อ่าแล้วยังไงคุณจะออกไหม
ก็ ทั้งหมดเนี้ยเป็นคนอื่นไม่เกี่ยวเลยเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกล
อ้าว
คนอื่น
ว่า
คนอื่นที่จะมาให้ความเห็นว่าผมสมควรออกสมควรต้องยุติอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
เขาไม่มีสิทธิ์นะครับ ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของพรรคก้าวไกลว่าจะเอาตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านหรือจะเอาตำแหน่ง
รองประธาน
รองประธานครับคนอื่นไม่ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
คือถ้าจะเอารองประธานก็ไม่ต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ
ก็พรรคอื่น
ครับ
ที่เป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่มีรัฐมนตรีไม่มีประธานรองประธาน
ครับ
ก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านได้
ครับ
ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านโดยไม่ต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็ได้ถ้าสมมติว่าเลือกรองประธาน
เดี๋ยวที่เรายังไม่ได้เป็นฝ่ายค้านเลยนะ
ฮะ
ครับ
ยังมีหวังเหรอ
ครับเอาให้มันเสร็จสิ้นก่อนละกันครับประยุทธ์ทีนี้ก็คล้ายว่าทุกอย่างวิบตอนนี้ผมนำประชุมผมยังลำบากเลยครับว่าจะแบ่งการสลับอภิปรายใครเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมันอัปเดตอัปเดตทุกวันนะครับ
ฮะ เฮ้ยใครชาวบ้านเขาดูออกหมดแล้ว
ครับ
ถามมาสิ ถามมา
ครับครับ
รวมไทยสร้างชาติออกรัฐบาลนะ
อืม
พลังประชารัฐออกรัฐบาล
อืม
อ่าประชาธิปัตย์น่าจะฝ่ายค้านนะ
ค่ะ
ไทยสร้างไทยสงสัยฝ่ายค้าน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปละเมิดสิทธิ์เขาไงอยู่ดีไปเรียกเขาเป็นฝ่ายค้านเขาบอกเขายังไม่ได้เป็น
เออ
หรือพอเป็นรัฐบาลเขาบอกแหมยังไม่ได้เป็น
อืม
ผมก็เลยแบบยังงงๆอยู่ผมเอาให้สภามันชัดเจนก่อน
อืม ครับ
มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับแล้วถ้ามติพรรคก้าวไกลเขาว่าไปยังไงก็เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกล
อืม ส่วนตัวคิดยังไง
ส่วนตัวก็คิดว่า
คือตอนนี้หมออ๋องจะไม่ได้เข้าประชุม
ไม่ได้ประชุมเลย
เพราะว่าคุณเมื่อรับตำแหน่งรองประธานอย่างเมื่อวานนี้เขามีมติยังไงหมออ๋องก็ไม่เข้า
ไม่ได้เข้าครับ
เพราะตั้งแต่รับตำแหน่งก็ไม่เข้าประชุมพรรคลาออกจากกรรมการบริหารแล้วถูกไหม
ถูกต้องครับ
เป็นสสเท่านั้น
ครับ
บวกกับรองประธาน
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วยังไง ตกลง
ก็ ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าการทำตำแหน่งรองประธานเนี่ยผมว่าทุกคนประจักษ์ละว่าทำมาแค่เดือนเดียวยังมีการเปลี่ยนแปลงในทางในเชิงบวกเลย
อืม
ถ้าทำได้สี่ปีสัญญาที่เราคุยกันไว้ว่าสภาจะก้าวหน้าและโปร่งใสผมว่าผมทำได้แน่นอน
คุณเป็นรองประธานนะไม่ใช่ประธาน
ครับแต่ว่า mission ในการทำรัฐสภาให้โปร่งใสแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยท่านอาจารย์วันนอร์มอบให้ผมเรียบร้อยแล้ว
เอ้าเหรอ
ครับ
คือปกติก็จะมีการแบ่งงานรองหนึ่งก็จะดูเรื่องกลั่นกรองกฎหมาย
ครับ
รองสองจะดูเรื่องญัตติกระทู้
ครับ แล้วก็ดูสำนักต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย ผมก็ดูสำ เอ่อ สำนัก
ของคุณเนี่ยดูกฎหมายข้อที่หนึ่ง
สารสนเทศ ครับผม
คือกลั่นกรองกฎหมายและสำนักที่เกี่ยวกับ
เอ่อ สารสนเทศนะครับ ดิจิทัล ประชาสัมพันธ์ พวกนี้ครับ เกี่ยวข้องกับผมหมดเลยครับ
อืมอืม
ก็มีการเรียกมาหารือเรียบร้อยแล้วก็ตูนก็ตื่นเต้นมากในการทำสภาให้ดีขึ้นครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าถามส่วนตัว รองประธานได้ประโยชน์นะ
ได้ประโยชน์กับประเทศครับ
อืมผู้นำฝ่ายค้านอ่ะ
ก็มีประโยชน์เหมือนกัน
อืม
ก็อยู่ที่พรรคก้าวไกลตัดสินใจ
เอาทั้งหมดเป็นพรรคก้าวไกลตัดสินใจ
ครับ คนอื่นไม่ยุ่งนะครับ คนอื่นไม่เกี่ยวครับ
เอามาว่าผมไป สารแหน่เหรอ
<laughs>
ฮะคนอื่นเขาสนใจไง
ครับ
เออเป็นเรื่องของก้าวไกลโดยแท้เลย
โดยแท้เลยครับ
มันจะไม่กระทบกระเทือนใครเลยเพราะเป็นเรื่องของสองคนนี้ในพรรคนั่นแหละ
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เออเพราะฉะนั้นถามส่วนตัวเป็นประโยชน์รองประธาน ถ้าได้ทำสี่ปีนี้จะเกิดประโยชน์โพดผลเชื่ออย่างนั้นถูกไหม
แน่นอนครับ
อืม แต่สุดท้ายพรรคก้าวไกลจะเป็นผู้เคาะ
อ่า ใช่ครับ
แต่ถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยจะเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่า
ใช่ครับ
เออ จริงหรือเปล่า
<chuckles> จริงครับ ผมว่าพรรคแกนนำเองเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นนายก
เอ๊ะทำไมคนก้าวไกลเขาพูดทำนองนี้นะน้องไบร์ทนะ
<laughs> ฮะ
คุณใช่
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกมาไม่จบนะ
ก็พูด ใช่ค่ะหลายท่านบอกมันไม่ได้
โอ้
ฮะ
จบง่าย ๆ
ครับ
ให้ดูไปยาวๆ
อืม
ครับ ใช่ครับ
เออเออเออ
เอาทุกอย่างมัน มัน final ก่อน
เออ